มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิว บทที่ 18 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 4 ความว่า เวลานั้นบรรดาศิษย์เข้ามาเฝ้าพระเยซูเจ้า ทูลถามว่า ผู้ใดใหญ่ที่สุดในอาณาจักรสวรรค์ พระเยซูเจ้าทรงเรียกเด็กเล็กๆคนหนึ่งให้มายืนอยู่ท่ามกลางพวกเขาแล้วตรัสว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ถ้าท่านไม่กลับเป็นเหมือนเด็กเล็กๆท่านจะเข้าอาณาจักรสวรรค์ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้น ผู้ใดที่ถ่อมตนลงเป็นเหมือนเด็กเล็กๆคนนี้ ผู้นั้นจะยิ่งใหญ่ที่สุดในอาณาจักรสวรรค์ บรรดาศิษย์เข้ามาเฝ้าพระเยซูเจ้า ทูลถามพระองค์ว่า ผู้ใดใหญ่ที่สุดในอาณาจักรสวรรค์ พระเยซูเจ้า จึงทรงเรียกเด็กเล็กๆคนหนึ่ง จากนั้นให้มายืนอยู่ท่ามกลางบรรดาศิษย์แล้วพระองค์ก็ตรัสว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ถ้าท่าน ไม่กลับเป็นเหมือนเด็กเล็กๆท่านจะเข้าอาณาจักรสวรรค์ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้น ผู้ใดที่ถ่อมตนลงเหมือนเด็กเล็กๆคนนี้ ผู้นั้นจะยิ่งใหญ่ที่สุดในอาณาจักรสวรรค์ ผู้ใดต้อนรับเด็กเล็กๆเช่นนี้ในนามของเรา ผู้นั้นต้อนรับเรา คุณผู้ฟังครับวันนี้พระเยซูเจ้า พระองค์ทรงใช้เด็กคนหนึ่ง ทรงใช้เด็กคนหนึ่งเพื่อช่วยให้บรรดาศิษย์ที่ถือตนเป็นสำคัญ ให้จับจุดคำสอนของพระองค์ได้ถูกต้อง พระองค์กล่าวว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ถ้าท่านไม่กลับเป็นเหมือนเด็กเล็กๆท่านจะเข้าอาณาจักรสวรรค์ไม่ได้เลย ผู้ใดที่ถ่อมตนลงเป็นเหมือนเด็กเล็กๆคนนี้ ฉะนั้น ผู้นั้นจะยิ่งใหญ่ที่สุดในอาณาจักรสวรรค์ จุดคำสอนของพระเยซูเจ้า วันนี้ สอนเราว่า เราต้องไม่ทำตัวเป็นเด็ก เช่นเหมือนบรรดาศิษย์ของพระองค์วันนี้ที่โต้แย้งกันเรื่องหยุมหยิม หากแต่พระองค์สอนเราว่า ให้มีจิตใจเหมือนเด็ก เด็กที่จริงใจและถ่อมตนสุภาพอ่อนโยน หากแต่ว่าวันนี้ ตัวเรา ทำตัวเป็นเด็กที่จริงใจ สุภาพหรือไม่ บรรดาศิษย์ของพระองค์วันนี้หมกมุ่น คิดถึงแต่เรื่องของการจัดระบบอาณาจักรของพระเยซูเจ้าเพียงแต่ในโลกนี้ จนพวกเขาหลับหูหลับตาต่อจุดมุ่งหมายของพระเจ้า แทนที่จะเสาะหาช่องทางเพื่อรับใช้ หากแต่พวกเขาวันนี้กลับมุ่งหาแต่ตำแหน่งที่ได้เปรียบกว่าคนอื่น ผู้ใดต้อนรับเด็กเล็กๆเช่นนี้ในนามของเรา ผู้นั้นก็ต้อนรับเรา ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ